โอ้ยมื่นเกินสวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พามาเล่นน้ำเขื่อน มาดูน้ำ ตอนช่วงนั้นมาเราไม่มีน้ำเนาะ มารอบนี้มีน้ำแล้วเด็ฝนตกมา โอ้ยลงยากเกินอุ้ย มันจะล่มตะคุบแล้วเด้นี่มีแต่หิน คานเอาก่อนเด้อ โอ้ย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 แม่ลูก <laughs> โอ้ย เนาะตายแล้ว มันลงยากเดี๋ยวทุกคนดินหินก็ตะกระโดกกระโดดมันไม่ใช่เป็นทางเรียบมันมีหิน มันเป็นหินเป็นก้อนนะก็นี่ไม่รู้ว่าก้อนไหนมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย สิลมตะคุบกับงานนี่เลยเด้อ ลงทุนจริงเด้ โอ้ตรงนู้นจะเป็นเขา ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำเป็นอะไรเขาเรียกอ่างเก็บน้ำเนาะ มารอบนั้นที่ว่าพามาดูนั่นคือมันแห้งจนเห็นแต่ดินเดินมาแถวนี้ได้เลยเนาะ ตอนนี้น้ำก็มีแล้ว แต่ว่าปกติแล้ว น้ำน่ะมันจะขึ้นมาถึงนี่ระดับนี้เลย จะลงได้มาแค่นั้นแต่ว่าอันนี้น้ำ ฝนตกยังไม่ดีเท่าไหร่เนาะ วิภาเมื่อกี้ก็มาไม่ถึง <laughs> ก็เลยได้แค่นี้แหละ โอ้ เนี่ยเป็นก้อนหินอย่างเงี้ยแล้วเวลาน้ำไหลนะทุกคนมันขึ้นไปถึงนู่นใช่ไหมเวลาเรามาเล่นเราก็ลงไม่ได้เพราะว่าเนี่ยเดินมาเนี่ยเวลาลม ดูระดับน้ำดิ ถ้าขึ้นไปถึงนู่นมันไม่ใช่ตื้นๆเด้ ถ้าลมเนี่ยมีแต่หินเนี่ย ปากสิบ่แตกซะบ่แข้วสิบ่หลุดซะบ่ อย่าว่าแต่ปากแตกแข้วหลุดพร้อมเนาะ มีแข้วให้หลุดอยู่ได้นี่โอ้ย กว่าจะลงมาได้ ว้าย หินมันจะถล่มเนี่ยนี่ นู่นเด้อมองไปมองไปรีบๆนู่นเด้อเดี๋ยวจะบอกอะไร ทุกคนมองไปรีบๆเห็นเขาไหม นี่แหละ นี่คือบ้านเรานู่นคือบ้านเขา <laughs> บ้านเขาน่ะรู้ไหมนะว่าบ้านใคร <laughs> นู่นแหละเห็นเขาสวยๆนู่นแหละเนาะ แต่ว่าเขาไม่ไปใกล้ดอกเพราะว่าเขาย่าน อยากลงเล่นน้ำนะแต่ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาร้อนแล้ววู้ทุกคนร้อน อันนี้ก็คือเขาของเรา อันนี้เขาคืออยู่ตรงอ่างเก็บน้ำเนาะทางนู้นจะเป็นเขาขึ้นไป เคยขึ้นไปแล้วแหละแต่ว่าลก หน้าฝนอย่างนี้ลก หกมากเลยมีแต่ใบไม้พูดนะน้ำก็ใสได้แต่เวลาลงเล่นนะมันจะเป็นตะกอนเนาะมันไม่ได้ใสแบบเหมือนน้ำทะเลเนาะ ก็จะเป็นตะกอนขี้ตะไคร่น้ำ ปะยาว่า ไม้มันจะดังแก๊กๆอีกไหมตา ถ้าไม่ไปซูนมันไหม ขอนั่งโง่ๆอยู่ตรงอ่างเก็บน้ำสักพักก่อนนะทุกคน <laughs> นั่งแบบไม่ต้องพูดได้ไหมโอ๊ยลมก็จะพัดหัวจะปลิว นั่งแบบไม่ต้องพูดสัก 2-3 นาทีได้ไหม ให้ชมบรรยากาศไปด้วยเนาะ สวยสวย เขียว แต่ว่ามาแต่วันโพดร้อน ต้องมาค่ำกว่านี้จักหน่อย แต่ก่อนเด้อ จะลองทำท่าลงน้ำก่อนเด้อ หัวจะทิ่มบ่ล่ะ บ่มีอะหยังให้ดูเลยน่ะ มันไม่มีดอกบัวดอกเบือ ปกติมาก็จะมีดอกบัวให้ดู แต่อยู่ฝั่งนู้นดอกบัว ที่แรกว่าจะเอารถลงอยู่ฝั่งนู้นแหละ ฝั่งนู้น แต่คราวนี้ลงไปแล้วกลัวแบบถ่ายแล้วจะไม่เห็นเขาลูกนี่เนาะ ก็เลยมา โอ้ย หมวกจะปลิว ก็เลยมาทำตามถนน มาตามถนนก็ได้แหละ มาลงตรงนี้จะได้มองเห็นไปทางนู้นด้วย มองเห็นเขาด้วย ลมก็ค่อนข้างแรงเด้ หมวกกับไมค์จะถูกันไหม จะสีกันไหมเนี่ย จิ๊บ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  ทนฟังเอาหน่อยเด้อทุกคน ไมค์ก็ไม่รู้เป็นอะไร ยังทันได้เงินเลย ไมค์จะพังไปแล้ว คุณนะ น้ำนะ ลมแรงเด้เนี่ย เสียงลมกับปานหนึ่ง เดี๋ยวนี้ไมค์เก็บลมไม่อยู่เลย ตักตักปับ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  ยิ่งถ้าว่าขุดดินด้วยยิ่งนั่นเลย จะมาหาเก็บหอยก็ไม่เห็นมีหอยให้จะเก็บจักตัวเลยนี่ เดี๋ยวก่อนเด้อ ทำท่าลงก่อนเด้อ เดี๋ยวหมวกปลิวอะนะ <laughs> หัวทิ่มซะละ หัวน้ำเขาก็ใสอยู่เด้หนูเนาะ ลงเล่นได้อยู่ดอก แต่ว่า คือจะมีแต่ขี้ตะไคร่น้ำ ถ้าไม่ลื่นเด้นี่ อย่าใกล้เลย หนีซะเถอะ โอ้ย หัวจะทิ่มเด้บัดทีนี้เนาะ โอ้ย ลมแรงแท้เนาะ อีพ่ออีแม่เอ้ย ทนฟังเอาเด้อทุกคนเอ้ย ถ้ามันดังแก๊กๆ ก็ได้ เพราะว่าบางทีก็ลมแรงก็พัดไมค์ขยับ เพราะว่าไมค์เสียบกับขาตั้งกล้องไว้ คุยเรื่องอะไรเหรอบัดทีนี้ตา ฮะ ให้ดูอันนั้นดีกว่าเนาะ ให้ดูบรรยากาศ <laughs> นั่งโง่ๆ อยู่ริมทะเล <laughs> ไปนั่งโง่ๆ อยู่ริมทะเลจักหน่อยก่อนเด้อ ก่อน ฮะ ไม่เห็นหรอก มารอบนั้นที่มาถ่ายผีเสื้อให้ดูนะ ทุกคน ตรงนี้ไม่มีน้ำเด้ ที่มาถ่ายไอ้กลุ่มผีเสื้อให้ดูตอนนั้นน่ะ บ่มีน้ำเด้นู่นน่ะ ตรงนู้นน่ะ มีน้ำอยู่ อยู่ตรงนู้นน่ะ ตรงกลางนู่นน่ะ โอ่งเดียว อ่างเดียวเอง เขาก็ลากแหหว่านแหกันอยู่ แต่ตอนนี้ลงไม่ได้แล้ว ลึก เขาว่าจะลอกแก้มลิง แก้มลัง ก็ไม่เห็นมีรอยลอกเลยเนาะ จนน้ำมาก่อนละ สงสัยลอกไม่ทันมั้ง ป่าก็ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่เลย เขาว่าจะลอกอยู่ทางนู้นน่ะ ป่าบัวนู้นน่ะ ไม่เห็นรอยลอก อันนั้นดอกอะไรน่ะน่ะ ตานู้นน่ะ ขาวๆ เนี่ย บ่แม่น เป็นต้นไม้นะแม่ ดอกๆ เห็นไหม ดอกลำไรเหรอ ลำไรเหรอ <laughs> อ๋อ ดอกต้นสัก อ๋อ ดอกต้นสัก โอ้ย ลมแรงแท้ ฮ้อนก็ฮ้อนเด้อทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่ฮ้อนเด้ นั่งพยายามหันหน้าไปเด้ มันฮ้อน แดดมันส่อง ลมแรงเด้ แต่ว่าแดดก็แรงพอแดด แม้น่าจะมามื้อวันนั้นเนาะ วันที่พายุเข้ารอบแรก วันแรกอะ พายุวิภาเข้าอะนะ บ่มีแดดเลย อากาศดีดีทุกคน เย็นทั้งมื้อเลย ลมยังก็ไม่มีแดดเนาะ คล้ายๆอากาศฝน แต่ฝนก็ปล่อยๆมา วิภามาไม่ถึงเฮา จักติดไฟแดงอยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> มาแค่ปล่อยๆ ติดไฟแดงอยู่ หรือมารถไฟก็ไม่รู้ มาไม่ทัน มาช้าโพด <laughs> เขาตกกันตึมๆอยู่บ้านป้ายามิด บ่มีฮอดฝน มีแต่ปล่อยๆรินๆ แล้วก็ครึ้มๆ บรรยากาศดีๆ ก็ไม่ได้มาอยู่นี่เนาะ วันนี้มาแดดร้อนเปรี้ยงเลยพุ้นน่ะ ขนาดค่ำแล้วเนี่ยนี่ กี่โมง ประมาณกี่โมง ตอนนี้น่าจะประมาณ 5 โมงเนาะ แดดยังขนาดนี้เลย พุ้นน่ะ เสียงน้ำน่ะ แต่ทางที่ดีน่ะไม่ต้องใช้ไมค์น่ะ จะได้ยินเสียงฮอดน้ำ อันนี้ไมค์แคกแคกแคก บู๊ย ป้ายาฟังแล้วป้ายาก็รำคาญเด้ เวลาฟัง ไปฟังคลิปเจ้าของน่ะ แครกแครกแครก ก่อนที่เราจะส่งอะนะเนาะ ขนาดเราฟังเรายังละลำรำคาญ <laughs> ลิ้นพันกัน <laughs> ใครเขาจะแย่งพูด เรายังรำคาญเลยเนาะ เออ แล้วคนฟังคนอื่นเขาจะขนาดไหนเนาะ โอ้ย เขามาตั้งนานแล้ว เขามานี่เขาก็กำลังย่างดิเฮ้อ ไหน นกอะไง นกกระน้ำ เห็นไหมล่ะทุกคน นู่น เออ ฮัลโหล <laughs> คุยกับนก พู้นน่ะนกน่ะ อ้าว บ่แม่นนกเด้นั่น รถเด้นตา รถมันจะขึ้นแล้วเด้น่ะ เห็น คนในกล้องอะนะ เห็นไหม เห็นนกกาน้ำไหมทุกคน ไปหาเขาดีกว่าเนาะ เดี๋ยวป้ายาจะเดินไปหานกกาน้ำ โอ๊ย โอ๊ย ลงกินปลาแล้ว โอ๊ย ทำไมเก่งแท้ หวี ทำไมเธอเก่งแท้ ฉันอยากเป็นเธอนะเนี่ย <laughs> นกกาน้ำแม่ทุกคน อุ้ย อุ้ย ไปติดลมบนแล้ว นู่นนู่น อยู่นู่นแล้ว ลง จวกแม่ โอ๊ย แล้วแหละ พอเวลาจะเอาปลาโดดจุ้งลงไปได้ตัวหนึ่ง เปิดลิฟต์เลย โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละเนาะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปท่องเที่ยวใหม่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ฉันจะไปไหนหรอกเด้อ บัดทีนี้จะโกยโตยโตยไปไหนไม่รู้เนี่ย